เป็นไง เป็นไงอย่าเจือ มาครับพี่น้อง 1.9 2017 ยีราฟแคะ เหยียบปัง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 เบิ้ลตัดสับระเบิดกับข้าวงวดผ่อนเริ่มต้น 7,000 นะมาสวัสดีครับพ่อไก่เสมรถซิ่งถึงที มันต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้องเมื่อบ้านปีใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้นำเสนอเลย 1.9 ยีราฟแคะโฉม 2017 นะเป็นตัว L รองท็อปตัวกลางหักกะมาใหม่ นะเครื่องเดิมๆ remap กล่องดิฟฟี่ชุดแต่งนะครบๆกับโปรโมชั่นออกรถ0 บาทอ้ายจัดให้ครับพี่น้องไปชมไว้ล้น นะกระจังหน้าตัวท็อป ไฟหน้าตัวท็อปล้อไม้ยางไม้ยางไม้สีเซนสังเกตที่สียาง แม็กที่ E37 เลเซอร์แดงครอบดุมพร้อม ฟรีดาวทุกเงื่อนไข ฟรีดาวทุกอาชีพฟรีดาวทุกเครดิตอ้ายจัดให้ปีแรกผ่อนแค่ 7,000 จ้ะ มาเบิ่งข้างในดูว่าชิโก้มันนั้นขนาดไหนเลขไมล์ 90,000 โลดิฟฟรี6โตวัดบูท60 ปอนด์หัวเกียร์เวอร์เทคเหยียบอีกจากรอบดู โอ้โห พัง <laughs> หยอกหยอกโอ้ยทอลั่นดีเสียงหวานเสียงหวาน นะมาทุกอาชีพช่วยดันให้ เสียงหวานดีพี่น้องนะเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภ. กรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยตลาดนัดคลองถม ประมงทุกอาชีพฟรีดาวปีแรกงวดผ่อนแค่ 7,000 บาท นะมาเลยนะเพิ่งเครื่องไม่ต้องเครื่องเดิมเป็นเครื่องแต่ง เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องเป็นเครื่อง1.9 เครื่องใส่ในเดิม remap กล้องอุดอีกยามาเรียบร้อยนี่ remap ตรงนี้แล้วก็อุดมันเรียบร้อย นะท่ออินเตอร์ นะแล้วก็หน้าเดิมขั้นเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปร่งยังคงความเดิมใส่ใน ยังคงความเดิมอยู่พี่น้อง โฉม 2017 เครื่องเดิมๆระบบความร้อนปกติเดินทางไกลได้สะดวกสบาย นะฟรีดาวครับสำหรับยีราฟแคะคันนี้ออกรถ0 บาทปีแรกเอาผ่อนคือ 7,000 บาทหลังจากนั้นผ่อน 10,000 นะวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้าไลน์แอดเฟซบุ๊กยูทูบหรือ TikTok ส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดินเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร นึกถึงอ้ายครับ เดี๋ยวอ้ายจัดให้ช่วยทุกคัน ดันทุกเคส ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แชร์ไป วัยรุ่น เอาไปเฮ็ดกินครับพี่น้อง เอ้า แก๋ว